บทที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซักคิวบัส ไปมู่ฟานขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้เผยให้เห็นถึงกลิ่นแปลกๆบางจุดหน้าต่างถูกเปิดออกและกลิ่นหอมแปลกๆของดอกไม้ก็โชยเข้ามาในห้องยูคิวอินจูไม่น่าจะทำเช่นนี้ และแม้ว่าเขาต้องการที่จะสารภาพยูคิวอินจูจะไม่บุกเข้าไปในห้องนอนของเขาโดยไม่ได้รับเชิญให้สารภาพในตอนกลางคืนซึ่งเทียบเท่ากับชายร่างใหญ่ที่จู่ๆก็บุกเข้าไปในห้องส่วนตัวของหญิงสาวเพื่อสารภาพในโลกปกติไม่ว่าคุณจะดูแล้วพฤติกรรมแบบนี้ไร้มารยาทมากดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่ยูคิวอินจูผู้ได้รับการสอนอย่างเข้มงวดจะทำกล่าวคือเขาซึ่งเป็นเด็กชายที่เดินทางมาจากโลกปกติไม่รู้สึกแปลกในครั้งแรก ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะคิดอย่างหวาดกลัวมากขึ้นมีบางอย่างผิดปกติอย่างเห็นได้ชัดทำไมเขาถึงสังเกตเห็นเพียงแผ่วเบาจนถึงตอนนี้ ยังไงก็ตามกลิ่นหอมแปลกๆในห้องไปมู่ฟานตื่นขึ้นมาในทันใดดูเหมือนจะมีพลังแปลกๆในกลิ่นหอมนี้ซึ่งทำให้ความคิดของเขาเฉื่อยชากว่าปกติและรายละเอียดที่ควรสังเกตภายใต้สถานการณ์ปกติก็ล่าช้าในคืนนี้ หัวใจของเขาสั่นสะท้านเขาเงยหน้าขึ้นมองอยู่ฉินสู้และกำลังจะถามอะไรบางอย่างจู่ๆเขาก็ตัวแข็ง ยูคิวอินจูก็มองเข้าไปในดวงตาของเขาเช่นกันและมีความผันผวนแปลกๆในดวงตาของเขาและใบมูแฟนอยู่ในภวังค์ชั่วขณะรู้สึกราวกับว่าเขาตกลงไปในเหวทันทีล้มลงและล้มลงครั้งแล้วครั้งเล่าในกระบวนการที่ร่างกายของเขาร่วงหล่นอย่างรวดเร็วเขาไม่รู้สึกตื่นตระหนกใดๆเพราะมีความมืดที่มองไม่เห็นปกคลุมเขาลอกและดึงความทรงจำของเขาไปมู่ฟานอยู่ในภวังค์ราวกับว่าเขาเห็นว่าตัวเองกลับมายังสถานที่ที่เขาอยู่แม่เคยเป็น ในอ้อมกอดนั้นอบอุ่นทั้งกายและใจอย่างยิ่งในความทรงจำของเขาใบหน้าของแม่ของเขาพร่ามัวไปนานแล้วแต่เพลงกล่อมเด็กที่ฮัมเพลงเบาๆทำให้เขาพบบ้านของเขาและความรู้สึกอุ่นใจอันแรงกล้าก็ผุดขึ้นมาในหัวใจของเขา แม่ไปมู่ฟานพึมพำในขณะหลับและหลับตาลงอย่างช้าๆต้องการที่จะดื่มด่ำกับความสงบของจิตใจนี้ตลอดไป ในขณะนี้เสียงดังแว่วเข้ามาในหูของฉันตามด้วยเสียงตะโกนที่ดังด้วยความกังวลและประหม่าเสี่ยวฟาน มันคือเสียงของซิสเตอร์หยูไปมู่ฟานรู้สึกราวกับว่าฟ้าร้องระเบิดในใจของเขาเขาตื่นขึ้นทันทีและลืมตาขึ้น เมื่อเห็นว่าไฟในห้องนอนเปิดอยู่บางจุดเขาก็มองไปใต้หน้าต่างโดยไม่รู้ตัวและเห็นร่างสูงยืนอยู่ตรงนั้นแต่ไม่ใช่อยู่ฉินสู้แต่เป็นผู้หญิงแปลกหน้า ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดแปลกๆสไตล์ของเธออาจกล่าวได้ว่าร้อนแรงและกล้าหาญมากเธอมีใบหน้าที่สวยงามและน่าเกรงขามหุ่นที่สมส่วนและดวงตาสีแอดงคู่หนึ่งทำให้เขานึกถึงหญิงสาวที่ถูกหลอกหลอนโดยไม่รู้ตัวสัตว์ประหลาดไม่นานมานี้ลิวยันยูในเวลานั้นรูม่านตาของลิวยันยูกลายเป็นสีแดงประหลาดนี้แต่ไม่ใช่สิ่งนี้ที่ดึงดูดความสนใจของใบมูแฟนมากที่สุดแต่เป็นการปรากฏตัวของผู้หญิงคนนี้ บนหัวของเธอมีเขาโค้งอยู่คู่หนึ่งพวกมันเป็นเขาสีแดงเข้มสีเดียวกับรูม่านตาของเธอยื่นออกมาจากผมสีดำนอกจากนี้ด้านหลังผู้หญิงคนนี้ยังมีปีกสีดำคล้ายค้างคาวคู่หนึ่งและมีหางสะบัดไปมาด้านหลังเธอปลายหางดูเหมือนลูกศรและยังดูเหมือนรูปหัวใจด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้ใบมูแฟนประหลาดใจมากที่สุดเท่าที่เขารู้แม้ในโลกกลับหัวที่มีนักรบอยู่ไม่มีใครมีเขาบนหัวมีปีกบนหลังและหางบนหลังผู้หญิงคนนี้จึงไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอน และชุดที่คุ้นเคยเล็กน้อยนี้ทำให้ไปมู่ฟานมีชื่อที่เขาต้องการซักคิวบัส ถูกต้องรูปร่างหน้าตาและเครื่องแต่งกายของผู้หญิงคนนี้สอดคล้องกับลักษณะทางสันฐานวิทยาทั้งหมดของซักคิวบัสบุคคลเหนือธรรมชาติที่เขาเคยเห็นในตำนานและตำนานมาก่อนอย่างชัดเจนเป็นไปได้ไหมว่าน้องสาวของยูที่ฉันเห็นเมื่อกี้ถูกผู้หญิงแปลกหน้าที่ดูเหมือนซักคิวบัสปลอมตัวมาความคิดที่น่าอัศจรรย์นี้แอลวอบอเข้ามาในจิตใจของใบมูแฟนกลิ่นหอมที่คุ้นเคยอบอวลไปทั่วห้อง และในเวลานี้เท่านั้นที่เขาตระหนักว่ากลิ่นหอมนี้ไม่ได้โชยมาจากหน้าต่างบานใด มันเป็นกลิ่นหอมของร่างกายที่เล็ดลอดออกมาจากซักคิวบัสที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา เมื่อไปมู่ฟานกำลังปรับขนาดซักคิวบัสซักคิวบัสก็มองมาที่เขาเช่นกัน ใบหน้าสวยมีแววประหลาดใจจากนั้นมุมปากของเขาก็โค้งขึ้นเล็กน้อย และเขาพูดด้วยความสนใจอย่างมาก คุณสามารถหลุดพ้นจากการควบคุมของฉันแม้ว่าจะมีอิทธิพลจากภายนอกเล็กน้อย แต่ก็น่าทึ่งมากเช่นกันคุณเป็นคนพิเศษจริงๆ และตอนนี้ฉันต้องการคุณมากยิ่งขึ้น เธอเลียริมฝีปากและยิ้ม เสียงของซักคิวบัสนั้นไพเราะมากและมีพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งทำให้หัวใจของไบมูแฟนเต้นเร็วขึ้นอย่างอธิบายไม่ถูก การไหลเวียนของเลือดในร่างกายของเขาเร่งขึ้น และหัวใจของเขาก็เต้นรัว ดวงตาของไบมูแฟนเป็นประกายด้วยความประหลาดใจการควบคุมตนเองของเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันผิดปกติอย่างแน่นอนเห็นได้ชัดว่ามันเป็นพลังของซักคิวบัสที่ทำงาน คำพูดมีพลังเวทมนต์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้หรือไม่ หวือ ทันใดนั้นมีเสียงสองเสียงแหลมและแผ่นทองสองแผ่นก็ลอยไปทางซักคิวบัส โอ้ฉันเพิ่งคุยกับเด็กคนนี้ได้แป๊บเดียว ทำไมคุณถึงโกรธจัง ซักคิวบัสอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆ และด้วยการกระโดดเบาๆ มันก็กลับหัวกลับหางแอร์และห้อยลงมาจากเพดานอย่างแปลกประหลาด หลีกเลี่ยงวงแหวนทองคำ พี่หยู ไปมู่ฟานรีบหันศีรษะไปมองที่ประตู เพียงเพื่อที่จะเห็นหยูฉินสู้ตัวจริงยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ และเธอได้เปิดใช้งานพลังของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ผมสีดำสยายไร้ลม ไปให้ไกลจากเสี่ยวฟานด้วยท่าทางที่เย็นชาเธอควบคุมวงแหวนทองคำเปล่าสองวงและบินไปหาพวกมันอีกครั้ง จู่ๆวงแหวนก็คลี่ออกและกลายเป็น เจ็ดสิบเจ็ด เส้น สี่สิบเก้า เส้น ครอบคลุมทั้งห้องนอนนาทีละวงโจมตีซักคิวบัสนั่น ฟูเอบอฟูเอบอฟูเอบอ พร้อมกับเสียงที่ดังเป็นชุดแหวนทองคำพุ่งทะลุเพดานห้องนอน ฝุ่นเกาะเต็มไปหมดและหินก้อนใหญ่และเล็กจำนวนนับไม่ถ้วนร่วงหล่นลงมา ไปมู่ฟานไม่มีที่ให้ซ่อนดังนั้นเขาจึงปกป้องศีรษะของเขาโดยไม่รู้ตัว ในขณะนี้มีลมกระโชกแรงเข้ามาเขาเงยหน้าขึ้นและเห็นหยูฉินสู้เข้ามาอยู่ข้างๆเขาทันทีช่วยเขาเอาหินที่ร่วงหล่นทั้งหมดออกปิดกั้น ยูคิวอินจูเงยหน้าขึ้นและจ้องมองที่ด้านบนสุดของศีรษะของเขาเพียงเพื่อดูว่าเมื่อฝุ่นตกลงสู่พื้นร่างที่สมบูรณ์ของซักคิวบัสก็เผยให้เห็น ท่านี้ดีแต่น่าเสียดายที่พละกำลังอ่อนไปหน่อย มุมปากของซักคิวบัสโค้งขึ้นเล็กน้อย และปีกค้างคาวที่อยู่ข้างหลังก็ค่อยๆยืดออกนานๆมาทีนางงามตัวน้อยเดิมทีฉันอยากจะพาเขาไปอย่างไร้เลือด แต่น่าเสียดายที่คุณยืนกรานที่จะวิ่งออกไปเพื่อทำลายสถานการณ์และทำลายความดีของฉัน ผ้าขนสัตว์เธอบิดคอของเธอสองสามครั้งกางแขนเรียวขาวของเธอออกเล็กน้อย และได้ยินเพียงเสียงพ่นเล็บทั้งสิบของเธอก็งอกขึ้นทันที และปลายนิ้วก็ส่งแสงเย็นเฉียบราวกับใบมีด ปีกค้างคาวที่อยู่บนหลังของเธอก็กางออกอย่างกระทันหัน กลายเป็นว่ามันใหญ่โตมีกระแสพลังงานสีแดงเข้มไหลไปทั่วร่างของมัน และมันก็ว่ายไปที่หางที่อยู่ข้างหลังมัน และหางที่มีรูปร่างเหมือนความรักนั้นก็กลายเป็นหนามพร้อมกับหวดเฉียบมาก บทที่หนึ่งร้อยหกสิบหกศัตรูที่แข็งแกร่งซักคิวบัสเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและมองลงไปที่อยู่ชินจูข้างหลังเธอคือพระจันทร์ที่สว่างไสวภายใต้แสงจันทร์ดวงตาสีแดงเลือดของซักคิวบัสก็สว่างขึ้นและสว่างขึ้นและพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็พุ่งขึ้นไปในอากาศแม้แต่ไปมู่ฟานที่เป็นคนธรรมดาก็ยังได้กลิ่นอันตรายใบหน้าของยูคิวอินจูค่อยๆเคร่งเครียดคิ้วของเธอฉายแสงเล็กน้อยแสงสีทองพุ่งออกมาและควบแน่นรูปลักษณ์ของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของส่วนนี้อย่างรวดเร็วในกลางอากาศและในขณะเดียวกันก็พูดอย่างรวดเร็วเซี่ยวแฟนคุณออกจากที่นี่เร็วๆนี้ไปที่ห้องพักก่อนแล้วเอาโทรศัพท์มือถือของฉันจากนั้นกดบันทึกการเปิดเครื่องล่าสุดแล้วขอความช่วยเหลือที่นั่นช่วยไปมู่ฟานเหลือบมองอยู่ฉินจูความคิดแล่นผ่านหัวของเขาพูดว่าระวังด้วยเสียงต่ำและรีบออกจากห้องนอนอย่างรวดเร็ว เพราะเขาเข้าใจว่ายิ่งเขาจากไปเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น การอยู่ที่นี่มีแต่จะทำให้หยูฉินจูไขว้เขวจากการปกป้องตัวเอง ไปมู่ฟานรีบเข้าไปในห้องถัดไปอย่างรวดเร็ว เหลือบมองอย่างรวดเร็วเห็นโทรศัพท์มือถืออยู่บนโต๊ะข้างเตียง รีบวิ่งไปคว้าโทรศัพท์มือถือในมือแล้ววิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปยูคิวอินจูได้ปลดปล่อยวิญญาณการต่อสู้ของสวนนี้ตามความเข้าใจของเขาที่มีต่อยูคิวอินจูเธอจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการทำลายบ้านทั้งหลังด้วยพลังยิงทั้งหมดของเธอเพียงเท่านี้ยูคิวอินจูก็บอกให้ปล่อยเขาออกจากที่นี่ทันที แน่นอนเมื่อเขาก้าวออกจากห้องพักเขาก็ได้ยินเสียงดังจากห้องนอนของเขาพร้อมกับการสั่นสะเทือนเป็นชุดซึ่งทำให้ทั้งห้องสั่นสะเทือนไม่หยุดเห็นได้ชัดว่ายูคิวอินจูกำลังระเบิดกับซักคิวบัสคนนั้นศึกใหญ่ ใบมูแฟนกัดฟันระงับความกังวลเกี่ยวกับยูคิวอินจูและบังคับตัวเองไม่ให้ดูการต่อสู้เขาวิ่งไปที่ประตูพร้อมกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโชคดีที่โทรศัพท์ไม่มีรหัสผ่านดังนั้นเขาจึงเปิดการสื่อสารโดยตรงบันทึกจากนั้นตามคำแนะนำของยูคิวอินจูเลือกหมายเลขบนสุดแล้วโทรออกในเวลาเดียวกันขณะที่เขากดหมายเลขไปมู่ฟานก็วิ่งไปที่ประตูขณะที่วางโทรศัพท์แนบหูเขาก็เอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูตอนนี้เขากำลังแข่งกับเวลาเขาวิ่งออกไปด้วยเท้าเปล่าก่อนดังนั้นจึงไม่มีที่ว่างให้ชะลอความเร็วลงรองเท้าช้าไปมู่ฟานสังเกตเห็นว่าหยูฉินซูเพิ่งพูดคำว่าช่วยในห้องนอนและในขณะเดียวกันการแสดงออกของเธอก็เคร่งขรึมอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเผยให้เห็นออร่าที่ผิดปกติ แม้แต่ตอนที่ต่อสู้กับลิวยันยูที่ถูกสัตว์ประหลาดเข้าสิงในบ่ายวันนี้ยูคิวอินจูก็แสดงความมั่นใจในตนเองอย่างหาที่เปรียบมิได้ตั้งแต่ต้นจนจบและในท้ายที่สุดเขาก็กำจัดลิวยันยูโดยไม่ได้รับบาดเจ็บและขับไล่สัตว์ประหลาดที่เธอครอบครองสัตว์ประหลาดตัวนั้น แต่ซักคิวบาสคืนนี้ทำให้หยูฉินสู้พูดคำว่าช่วยจะเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของซักคิวบัสนี้สูงกว่าของลิวยันยูที่อยู่ในสภาพถูกสัตว์ประหลาดครอบครองและแม้แต่ยูคิวอินจูก็ยังรู้สึกได้ว่ามันอันตราย เขาจึงต้องรีบโทรหาใครสักคนเพื่ออธิบายสถานการณ์และขอความช่วยเหลือในกรณีที่ยูคิวอินจูแพ้ซักคิวบัสจริงๆอย่างน้อยก็จะมีนักรบสนับสนุนมาช่วย อย่างไรก็ตามในขณะนี้ไปมู่ฟานก็รู้สึกถึงลางสังหรณ์ถึงอันตรายนี่คือร่างกายที่ผ่านการวิวัฒนาการสองระบบของใบหน้าเด็กน้อยเพื่อเตือนเขา ในตาของไปมู่ฟานหดตัวทันใดนั้นเขาก็ดึงฝ่ามือที่สัมผัสลูกบิดประตูออกและเอนตัวไปด้านหลังโดยไม่รู้ตัว บูมกำแพงทางด้านขวาของเขาระเบิดออกอย่างกระทันหันและเศษกรวดก้อนหนึ่งก็หมุนวนและเกือบจะลอยผ่านหน้าเขาไปแรงดันลมเพียงอย่างเดียวทำให้เขาเจ็บปวดเฉียดฉิวเหงื่อเย็นผุดขึ้นที่หน้าผากของใบมูแฟนและเขาก็รู้สึกกลัวอยู่พักหนึ่ง ถ้าเขาไม่ได้เตือนเขาโดยสัญชาตญาณถึงอันตรายจากร่างกายของเขาในตอนนี้และหนีออกจากเศษกรวดมิฉะนั้นถ้าเขาถูกตีเขาอาจจะไม่ตายโดยปริยายแต่เขาจะต้องหัวดอกจัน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 อย่างแน่นอนและแม้แต่ตัวร้ายก็ยังทำให้เขาหมดสติได้เป็นไปได้ ประตูถูกหินถล่มขวางไว้เขาออกไปไม่ได้เขาอดไม่ได้ที่หัวใจของเขาจะจมดิ่งลงและเขาหันศีรษะไปมองและเห็นหยูฉินสู้ก้าวขึ้นไปบนจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของส่วนนี้สวมชุดเกราะต่อสู้สีทองมีผมปลิวไสวกระตุ้นให้เขาเคลื่อนไหววงแหวนทองคำเจ็ดสิบเจ็ด สี่สิบเก้าวงกระจายออกไปทีละชั้นต่อสู้กับซักคิวบัสอย่างดุเดือด ผู้หญิงสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือดผลที่ตามมาจากการต่อสู้ทำให้บ้านพังยับเยินสถานที่ที่มันผ่านไปราวกับพายุพัดผ่านไปและไม่มีเครื่องเรือนใดที่สามารถรักษาให้คงอยู่ได้ ก้อนหินที่เกือบจะชนเขาในตอนนี้เกิดจากผลพวงของการต่อสู้ระหว่างผู้หญิงสองคนที่ทำลายกำแพงข้างๆเขา แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมากังวลเรื่องบ้านและเฟอร์นิเจอร์ ไปมู่ฟานมองใกล้ๆและทันใดนั้นก็พบว่าชุดเกราะต่อสู้สีทองบนร่างของหยูฉินจูเต็มไปด้วยรอยแตกขนาดใหญ่และเล็กซึ่งดูเหมือนจะแตกได้ทุกเมื่อ รอยแตกบนชุดเกราะต่อสู้ซิสเตอร์หยูสามารถทิ้งไว้ได้หรือไม่เมื่อเธอต่อสู้กับหลิวเหยียนอยู่ในบ่ายวันนี้ไปมู่ฟานกังวลเล็กน้อยและรอดูต่อไป ฉันเห็นยูคิวอินจูใช้พลังของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขากระตุ้นให้แหวนทองคำเปิดการโจมตีและในขณะเดียวกันจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของส่วนนี้ก็กลืนก้อนเมฆและควันและยิงลำแสงสีทองอย่างต่อเนื่องจากในตาของเขาราวกับสายฟ้าแตกเป็นสิ่งเสี่ยงพุ่งไปยังซักคิวบัสคนนั้น ซักคิวบัสมีร่างกายที่บอบบางแต่ในร่างกายของเธอมีพลังงานที่น่ากลัวมีรอยยิ้มที่ผ่อนคลายอยู่ที่มุมปากของเธอและปีกค้างคาวขนาดใหญ่ที่หลังของเธอสั่นเล็กน้อยและดูเหมือนว่าทั้งคนจะกลายเป็นลมสีแดงในชั่วพริบตามีภาพติดตาของเธออยู่ทั่วสถานที่ไม่ว่าจะเป็นวงแหวนทองคำหรือลำแสงสีทองที่ยิงโดยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของสวนนีพวกมันทั้งหมดกระทบพื้นที่ว่างและพวกเขาไม่สามารถแตะต้องเส้นผมแม้แต่ครึ่งเส้นของซักคิวบัส เร็วมากร่องรอยของความตกใจปรากฏขึ้นในดวงตาของไบมูแฟนความเร็วของซักคิวบัสนั้นเกินขีดจำกัดการมองเห็นแบบไดนามิกของคนธรรมดาอย่างเขาไปแล้วแม้ว่าคุณจะจ้องมองมันแต่คุณก็ไม่เห็นชัดเจนว่าเธอหลบการโจมตีที่หนาแน่นได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเนื่องจากซักคิวบัสนี้มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมในด้านความเร็วมันควรจะค่อนข้างอ่อนแอในด้านอื่นๆเช่นพละกำลัง ความต้านทานต่อการโจมตีและอื่นๆมันจะอ่อนแอกว่านี้ไหม ไปมู่ฟานคิดเช่นนั้นแต่ในวินาทีต่อมาเขาก็ตระหนักว่าเขาคิดผิดเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ฉันเห็นว่าซักคิวบัสหลบหนีการโจมตีเป็นชุดโดยอาศัยความเร็วที่สูงมากและทันใดนั้นก็เข้าใกล้ร่างของอยู่ชินจูเมื่อเห็นผิวของยูคิวอินจูเปลี่ยนไปเล็กน้อยเธอยิ้มเล็กน้อยนิ้วเหมือนกรงเล็บเลือดเงากรงเล็บสีแดงซ้อนทับกันและดุร้ายมากห่อหุ้มยูคิวอินจูและวิญญาณการต่อสู้ของส่วนนี้ไว้ใต้ฝ่าเท้าของเธอด้วยกัน รวมกันใบหน้าของยูคิวอินจูนั้นจริงจังและเขาประสานมือกันเป็นครั้งแรกเรียกแหวนทองคำทั้งหมดกลับมาที่ด้านข้างของเขาเพื่อป้องกันตัวแต่ในขณะนี้ซักคิวบาสก็ยิ้มให้เธอทันทีและแสงสีแดงเลือดในดวงตาของเขาทันใดนั้นก็สว่างขึ้นสะท้อนไปยังรูม่านตาของอินยูคิวอินจูเธอรู้สึกเหม่อลอยเล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่ง คุมสติแต่มันเป็นช่วงเวลาแห่งความมึนงงที่ทำให้การเคลื่อนไหวของยูคิวอินจูช้าลงเมื่อเธอกลับมามีสติการโจมตีของซักคิวบาสราวกับพายุก็มาถึงยูชินสู้กัดฟันสีเงินของเธอและใช้แทบไม่ได้วงกลมสีทองก่อตัวเป็นตาข่ายซึ่งปิดกั้นเงากรงเล็บส่วนใหญ่และส่วนเล็กๆพลาดไป บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดไปที่ห้องใต้ดินชิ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 ชุดเกราะต่อสู้สีทองบนตัวของอยู่ชินจูก็มีรอยกรงเล็บเรียบร้อยทำให้ชุดเกราะต่อสู้ที่ทรุดโทรมอยู่แล้วดูล่อแหลมยิ่งขึ้นแต่โชคดีที่มันแทบไม่ถูกปิดกั้นแต่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของส่วนนี้ที่อยู่ข้างใต้ไม่โชคดีนักฉันเห็นว่าชั้นของพลังงานสีทองที่แทรกซึมอยู่ในร่างกายของมันถูกกรงเล็บแหลมคมที่คมราวกับมีดฉีกออกโดยตรงและทันใดนั้นก็มีบาดแผลกรงเล็บดอกจัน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 ปรากฏขึ้นบนร่างกายของมันและมันอดไม่ได้ที่จะปล่อยเสียงคำรามอย่างเจ็บปวดออกมา ความเจ็บปวดรู้สึกเสียวซ่ายังถูกส่งไปยังสมองของอยู่ชินสู้ทำให้เธอขมวดคิ้วและความเร็วในการคิดและปฏิกิริยาของเธอก็ช้าลงด้วยความเจ็บปวดในเวลานี้หางด้านหลังซักคิวบาสก็กลายเป็นภาพติดตาและแทงเข้าหาเธอราวกับหอกยาวที่เล็งไปที่หัวใจพร้อมกับหวือ รูม่านตาของยูคิวอินจูแคบลงเล็กน้อยและเธอพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงมันแต่หางพองออกและในที่สุดก็แทงเข้าที่ไหล่ของเธอและทันใดนั้นก็มีดอกไม้เลือดปรากฏขึ้น โชคดีที่เธอรอดพ้นจุดวิกฤตมาได้ ใบหน้าของยูคิวอินจูเย็นชาเล็กน้อยและคลื่นแห่งความเจ็บปวดแล่นเข้ามาในความคิดของเธอจากไหล่ของเธอ แต่ใบหน้าของเธอยังคงไม่เปลี่ยนแปลง และเธอยกมือขึ้นและตีแหวนทองคำ วงแหวนเชื่อมต่อกันและกลายเป็นโซ่ยาวสีทองยาวโจมตีซักคิวบัสและพยายามมัดเธอ ซักคิวบัสสะบัดปีกเบาๆแล้วหลบเบาๆในเวลาเดียวกันหางของเธอที่เจาะไหล่ของยูฉินจูก็ออกแรงทันทีบินยูฉินสู้ออกไปทุบเพดานตรงเหนือหัวของเธอและบินออกจากห้องไป จิตวิญญาณการต่อสู้ส่วนนี้ที่เหลืออยู่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของซักคิวบัสแม้ว่าเขาจะต่อสู้อย่างหนักล้อมรอบด้วยเมฆฟ้าร้องระเบิดและแสงสีทองซักคิวบัสยังคงพุ่งเข้าไปในเมฆและได้รับบาดเจ็บสาหัสในการโจมตีสองหรือสามครั้งร่างของเขากระเด็นทะลุกำแพงกลิ้งตกลงไปบนถนนข้างนอกปากของเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พี่หยูไปมู่ฟานเต้นอยู่ในใจและในขณะนี้โทรศัพท์มือถือข้างหูของเขาก็เชื่อมต่อได้ในที่สุด เสียงที่เหนื่อยล้าเล็กน้อยดังขึ้นทางโทรศัพท์ราวกับว่าเขาเพิ่งตื่นจากการหลับไหลแต่น้ำเสียงของเขาดูเคร่งขรึมมากคุณอยู่คุณต้องการอะไรอีก ฉัน ไปมู่ฟานเพียงพูดคำหนึ่งทันใดนั้นซักคิวบัสก็เหลือบมองไปที่เขาไปมู่ฟานรู้สึกพร่ามัวต่อหน้าต่อตาของเขาซักคิวบัสปรากฏตัวต่อหน้าเขาราวกับถูกเคลื่อนย้ายจากนั้นภาพเงาดำของไปมู่ฟานก็ผ่านไปหูของเขาหวดและฝ่ามือของใบมูแฟนก็ว่างเปล่าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ น้องชายไม่เป็นไรที่จะโทรไปบอกคนอื่นซักคิวบัสหัวเราะเบาๆและหางที่หลังของมันยกขึ้นเล็กน้อยไปมู่ฟานมองอย่างตั้งใจและอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อยจวกใบหน้าของใบมูแฟนเริ่มมืดมนเขาไม่เห็นว่าอีกฝ่ายเอาโทรศัพท์ของเขาไปตอนไหนแต่หลังจากคิดดูก็เป็นเรื่องปกติคุณต้องรู้ว่าแม้แต่นักรบระดับสูงอย่างยูคิวอินจูก็ไม่สามารถทำอะไรกับความเร็วของซักคิวบัสนี้ได้ถ้าอย่างนั้นเขาเป็นคนธรรมดาที่ทำอะไรไม่ถูกยิ่งกว่านี้ โชคดีที่ซักคิวบัสคนนี้ไม่ต้องการชีวิตของเขาแต่วางแผนที่จะพรากเขาไปโดยไม่เสียหายมิฉะนั้นเขาคงตายไปนานแล้ว ซักคิวบัสสะบัดหางแล้วโทรศัพท์ก็กระเด็นออกไปกระแทกผนังข้างๆโครมครามและแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะจมลงสู่ก้นหุบเขา ยูคิวอินจูพ่ายแพ้ให้กับซักคิวบัสคนนี้เนื่องจากความเสียหายอย่างรุนแรงต่อชุดเกราะต่อสู้ของเขาและพลังงานที่หมดไปในการต่อสู้กับลิวยันยูในตอนกลางวันและเขายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จนถึงช่วงรุ่งเรืองฉันโทรขอความช่วยเหลือได้สำเร็จดังนั้นดูเหมือนว่าคืนนี้จะค่อนข้างอันตรายสักหน่อย มากับพี่หน่อยสิซักคิวบัสอย่าแคทคินออกมาแล้วคว้ามันไว้แล้วพูดด้วยรอยยิ้มอย่ากลัวเลยสาวงามอย่างเธอมีกลิ่นหอมของพลังหยางฉันไม่สนใจหรอกว่ามันจะทำร้ายเธอแน่นอนว่าข้อสันนิษฐานคือคุณต้องเชื่อฟัง ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวแต่มีกำแพงอยู่ข้างหลังเขาดังนั้นเขาจึงไม่สามารถถอยได้และนอกจากนี้พลังงานในจี้หยกที่คอของเขาถูกใช้จนหมดในระหว่างวันและเขาไม่มีวิธีป้องกันตัวเลยไปใครจะไปรู้ว่าจุดจบอันเลวร้ายจะรอเขาอยู่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะกัดฟันหัวใจของเขาแกว่งไปมาและเขาวางแผนที่จะต่อสู้อย่างสิ้นหวัง บูมในขณะนี้เพดานเหนือหัวแตกเป็นเสียงเสียงซักคิวบัสขมวดคิ้วเล็กน้อยก้าวถอยหลังและวินาทีต่อมาแสงสีทองส่องลงมามันเป็นวงแหวนสีทองที่ตกลงมาเป็นชุดเหมือนสายฝนสีทอง ท่ามกลางแสงสีทองอยู่ฉินจูในชุดเกราะต่อสู้ร่อนลงและยืนอยู่ตรงหน้าไปมู่ฟาน มีรูดอกจัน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 ที่ไหล่ซ้ายของเธอแต่อยู่ฉินซูไม่แม้แต่จะขมวดคิ้วและเสียงที่สงบก็มาถึงหูของไปมู่ฟานเสี่ยวฟานกลับไปที่บ้านไปที่ห้องใต้ดิน เสียงของเธอดูเหมือนจะมีพลังที่ปลอบประโลมแม้ในขณะนี้เธอจะสงบและสงบซึ่งทำให้ใจของใบมูแฟนที่ประหม่าและกระวนกระวายเล็กน้อยสงบลงอีกครั้ง เขามองออกไปจากบาดแผลบนไหล่ของหยูฉินซู่พยักหน้าอย่างเคร่งขรึมหันหลังกลับและวิ่งเข้าไปในบ้านโดยไม่มองซักคิวบัสในระยะไกล มีห้องใต้ดินในบ้านซึ่งอยู่ด้านหลังประตูด้านในสุดของจิปาถะและสิ่งของบางอย่างที่ใช้ยากในชีวิตประจำวันจะถูกโยนทิ้งลงชั้นใต้ดินเพื่อสะสมฝุ่น ไปมู่ฟานไม่ได้ถามหยูฉินจูว่าทำไมเขาถึงไปที่ห้องใต้ดินคนเดียวไม่มีเวลาถามคำถามในเวลานี้ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเลือกที่จะไว้วางใจหยูฉินจูอย่างไม่มีเงื่อนไข ระหว่างทางซักคิวบัสพยายามเลี่ยงหยูฉินจูและจับเขาแต่ถูกหยูฉินสู้ขวางไว้และไปมู่ฟานก็สามารถวิ่งไปยังจุดด้านในสุดได้ในลมหายใจเดียวเขาเปิดประตูห้องใต้ดินทันใดนั้นก็มีกลิ่นเย็นชื้นโชยมามาเร็ว เขาระงับความรู้สึกไม่สบายและรีบวิ่งเข้าไปตามบันไดลงไปด้านล่างพบสวิตช์ไฟในความมืดและกดสวิตช์หลอดไฟที่ห้อยอยู่เหนือหัวของเขาก็สว่างขึ้นเปล่งแสงจางๆส่องสว่างในห้องใต้ดินที่มืดมิด ไปมู่ฟานหันศีรษะและจ้องมองที่ประตูด้านบนของบันไดแสงไฟจากทางเดินส่องเข้ามาจากประตูเขารู้สึกว่าพื้นและผนังห้องใต้ดินสั่นสะเทือนเล็กน้อยยูคิวอินจูต่อสู้กับซักคิวบัสความผันผวนของการต่อสู้ทำให้ทั้งบ้านสั่นสะเทือน ซิสเตอร์หยูช่วยดูแลซักคิวบัสนั่นได้ไหมไปมู่ฟานรู้สึกกังวลแม้ว่าเขาจะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหยูฉินซู่จะชนะได้แต่จากการวิเคราะห์สถานการณ์การสู้รบที่เขาเห็นในตอนนี้อย่างมีเหตุมีผลสถานการณ์กลับไม่เป็นไปในแง่ดีเลยจริงๆหากการคาดเดาของไบมูแฟนถูกต้องซักคิวบัสนี้อาจมาจากโลกปีศาจลึกลับนั้นด้วยแต่แตกต่างจากสัตว์ประหลาดที่สิงลิวยันยูในตอนกลางวันซักคิวบัสนี้ฉลาดและมีพลังมากกว่าก่อนอื่นเธอวางแผนที่จะชิงไหวชิงพริบเขาและต้องการใช้เสน่ห์ทางจิตวิญญาณเพื่อพาเขาไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็นและเมื่อกลอุบายนี้ล้มเหลวเธอก็แสดงพลังการต่อสู้ที่น่าประทับใจทันทีแม้ว่าชุดเกราะของยูคิวอินจูจะได้รับความเสียหายอย่างหนักและการสู้รบในระหว่างวันก็ใช้พลังงานไปมากแต่เธอก็ไม่ใช่นักรบที่ควรประเมินต่ำไปแต่ซักคิวบัสคนนี้ฉวยโอกาสในช่วงเวลาสั้นๆและทำให้หยูฉินซู่และวิญญาณต่อสู้ส่วนนี้ของเธอได้รับบาดเจ็บซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นพิเศษแค่ไหน บทที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดอาเรสี่องค์ประกอบซักคิวบัสที่ปรากฏตัวในคืนนี้รับมือได้ยากกว่าหลิวเหยียนอยู่ที่ถูกสัตว์ประหลาดเข้าสิงในตอนกลางวันเห็นได้ชัดว่ายูคิวอินจูกำลังต่อสู้อย่างหนัก ฉันแค่หวังว่าซิสเตอร์อยู่จะมีไพ่ใบอื่นในมือที่จะกลับมาไปมู่ฟานคิดในแง่ดี หลังจากนั้นไม่นานการเคลื่อนไหวข้างนอกก็หยุดลงไปมู่ฟานไม่สบายใจและแอบพูดว่ามันจบแล้วเหรอซิสเตอร์อยู่ชนะหรือเปล่าเขาเพิ่งนึกถึงเรื่องนี้เมื่อจู่ๆร่างที่สวยงามก็พุ่งเข้ามาในห้องใต้ดินจากข้างนอกไปมู่ฟานมองดูอย่างประหม่าเขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกนั่นคือหยูฉินซู่ แต่แล้วหัวใจของเขาก็หยุดเต้นอีกครั้งเพราะรูปร่างหน้าตาของยูคิวอินจูในตอนนี้ดูไม่ค่อยดีนักนอกจากรูเลือดบนไหล่ของเธอแล้วยังมีแผลเป็นกระดูกลึกเล็กน้อยที่หลังและแขนของเธอรอยกรงเล็บอาจได้รับบาดเจ็บจากกรงเล็บอันแหลมคมของซักคิวบัสและเลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผลได้ย้อมชุดเกราะสีทองส่วนใหญ่บนร่างกายของเธอเป็นสีแดงแล้วนอกจากนี้ชุดเกราะต่อสู้บนร่างกายของเธอยังได้รับความเสียหายอย่างมากพื้นที่ส่วนใหญ่แตกเป็นเสี่ยงๆและมีเพียงส่วนเล็กๆของชุดเกราะต่อสู้ที่แทบจะไม่สามารถปกป้องจุดสำคัญได้ ไม่ว่าคุณจะมองรูปลักษณ์นี้อย่างไรมันเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากและเมื่อเห็นการแสดงออกที่สง่างามของยูคิวอินจูก็เห็นได้ชัดว่าเธอยังไม่ได้แก้ไขซักคิวบัส หลังจากที่หยูฉินซู่รีบเข้าไปในห้องใต้ดินเขาก็ปิดประตูทันทีโดยใช้แบ็คแฮนด์แล้วหยิบธงสีดำที่ไม่เด่นออกมาจากตัวของเขา เธอเปิดใช้งานพลังของจิตวิญญาณการต่อสู้ด้วยใบหน้าที่จริงจัง ปล่อยให้พลังของจิตวิญญาณการต่อสู้ไหลเวียน และค่อยๆเข้าสู่ธงสีดำขนาดเล็ก ออม ทันใดนั้นธงสีดำขนาดเล็กก็ส่องสว่าง และธงก็กระพือโดยอัตโนมัติเมื่อไม่มีลม ธงสั่นสะท้านและแอมพลิจูดก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้แขนของยูคิวอินจูชา แต่เธอไม่ได้ถือธงสีดำตัวเล็กๆ เธอปล่อยมันตามธรรมชาติแล้วโยนมันไปที่ใจกลางของห้องใต้ดิน ไปมู่ฟานกลับมามีสติเขารีบเคลื่อนตัวออกจากตำแหน่งของเขา และเฝ้าดูอย่างอยากรู้อยากเห็นในขณะที่ธงสีดำขนาดเล็กหมุนและตกลงสู่พื้น จากนั้นก็ขยายออกและขยายออกหมุนวนและหมุนวนอยู่กับที่จากนั้นก็ยิงออกไปสี่นัดตัวที่เล็กกว่าธงดำขนาดเล็กถูกปักไว้บนกำแพงทั้งสี่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เหนือและใต้ ธงขนาดเล็กส่วนใหญ่บนกำแพงจมลึกลงไปในกำแพง มีเพียงธงที่อยู่ด้านบนเท่านั้นที่ยื่นออกมา ส่งเสียงพึมพำ ไปมู่ฟานมองใกล้ๆและเห็นร่างของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ ชิงหลงไปหูซูซากุและส่วนหอวู่ค่อยๆปรากฏบนธงที่โบกสะบัดบนธงทั้งสี่ หวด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  จู่ๆลำแสงจางๆสี่ดวงก็ฉายออกมาจากธงเล็กๆบนกำแพงทั้งสี่เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับธงสีดำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง และสัญลักษณ์สีทองที่หนาแน่นจำนวนนับไม่ถ้วนค่อยๆปรากฏขึ้นบนธงสีดำขนาดใหญ่ ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะมองดูแต่ก็พบว่าเขาไม่เข้าใจสัญลักษณ์ใดๆบนธงเขาแค่รู้สึกว่าสัญลักษณ์คล้ายผีเหล่านี้ดูสบายตาอย่างอธิบายไม่ได้ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าเพลินตา ในเวลานี้อยู่ฉินสู้ที่ยืนอยู่บนยอดตึกก็แกว่งไปแกว่งมาและล้มลงไปข้างหน้า ไปมู่ฟานวิ่งไปจับเธอแต่รู้สึกว่าร่างกายของอยู่ฉินสู้หนักอึ้งมากและเขาอดไม่ได้ที่จะถอยหลังไปหลายก้าว จากนั้นแทบจะไม่ทำให้จุดศูนย์ถ่วงคงที่และไม่ตก พี่สาวอยู่คุณบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่า ไปมู่ฟานมองเธออย่างเป็นห่วง อยู่ฉินสู้ส่ายหัวเธอบังคับตัวเองให้ยืนหยัดและพูดว่าการบาดเจ็บแบบนี้ร้ายแรงมากสำหรับคนทั่วไป แต่นักรบเช่นฉันสามารถทนได้พลังชีวิตของเราแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป หลายครั้งตราบใดที่ไม่ใช่การบาดเจ็บร้ายแรงที่ทำร้ายหัวใจและส่วนสำคัญอื่นๆมันสามารถคงอยู่ได้นานและฟื้นตัวได้ช้า อย่างไรก็ตามแม้ว่าซักคิวบัสจะทิ้งฉันไว้กับอาการบาดเจ็บนี้ แต่เธอเองก็ไม่ได้โชคดีฉันฉีกปีกข้างหนึ่งของเธอออกและเล็บหักด้วย ไปมู่ฟานรู้สึกโล่งใจเมื่อเห็นว่าเธอดูเหมือนจะไม่ถือสา เขาหันศีรษะไปมองธงใหญ่เล็กสี่ธงและธงห้าธงในห้องใต้ดินแล้วถามด้วยความสงสัยว่าพี่อยู่ธงเหล่านี้คืออะไร นี่เป็นรูปแบบสี่องค์ประกอบที่ง่ายที่สุด ตรงกลางคือดวงตาของขบวนทัพหลัก บนกำแพงมีมังกรเขียวตะวันออกเสือขาวตะวันตกสุตาคูใต้และส่วนหอวู่เหนือทรงไว้ซึ่งกำลังช้างทั้งสี่เฝ้าทิศทั้งสี่ย่อมสามารถต้านทานการรุกรานของข้าศึกต่างแดนได้ ยูคินซูอธิบายว่านี่เป็นไพ่ใบสุดท้ายในร่างกายของฉัน การก่อตัวของธาตุทั้งสี่สามารถทำให้ห้องใต้ดินอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยได้ชั่วคราว ป้องกันไม่ให้ซักคิวบัสจากภายนอกโจมตี ไปมู่ฟานพยักหน้าอย่างชัดเจนเขายังสามารถเข้าใจภาพและรูปแบบทั้งสี่ บูม ในเวลานี้มีเสียงดังข้างนอกประตูห้องใต้ดิน ราวกับว่าซักคิวบัสกระแทกประตูอย่างแรงจากข้างนอก เขามองไปที่ประตูอย่างกระวนกระวายใจ และเห็นธงสีดำของเบชวนวูและไซไบฮูใกล้ประตูจู่ๆก็เรืองแสงเล็กน้อยและมีสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นโผล่ออกมาปกคลุมประตู ขับไล่ทุกคนที่มาจากนอกประตูด้วยความแข็งแกร่งประตูไม้ที่ดูธรรมดายังคงสภาพเดิม ไปมู่ฟานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันที นี่คือพลังของอาเรสี่องค์ประกอบหรือไม่ แน่นอนว่าเอฟเฟกต์น่าทึ่งมากยูคิวอินจูนั่งลงช้าช้าพิงผนังเธอมองไปที่ประตูห้องใต้ดินที่ปั่นป่วนตลอดเวลาและพูดอย่างเคร่งขรึมซักคิวบัสนั้นทรงพลังมากและรูปแบบที่เรียบง่ายนี้อยู่ได้ในเวลาจำกัดดังนั้นจึงใช้ได้ชั่วคราวเท่านั้นเพื่อปกป้องเราไม่ช้าก็เร็วเธอจะหมดพลังในการสร้างระบุเข้ามาแต่นี่เป็นทางเลือกสุดท้ายของฉันในช่วงที่ล่าช้าฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อฟื้นฟูสภาพและอาการบาดเจ็บของฉันแต่ร่างกายของฉันหากไม่มียารักษาระดับของการฟื้นตัวในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงมีจำกัดมากดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดสำหรับคนที่สังเกตเห็นความผิดปกติที่นี่และมาหาสนับสนุน เมื่อได้ยินประโยคนี้ไปมู่ฟันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดและพูดด้วยเสียงต่ำฉันขอโทษซิสเตอร์อยู่แม้ว่าหมายเลขที่คุณต้องการให้ฉันโทรนั้นถูกกดไปแล้วแต่ก่อนที่ฉันจะมีเวลาอธิบายสถานการณ์ให้อีกด้านหนึ่งฉันถูกจับโดยซักคิวบัสคนนั้นโทรศัพท์พัง ไม่มันไม่ใช่ความผิดของคุณอย่างแน่นอน brother ไปฉันไม่สามารถปิดกั้นซักคิวบัสนั่นได้ทำให้เธอมีโอกาสเข้าใกล้คุณและโทรศัพท์ยูคิวอินจูส่ายหัวเสียงของเขาต่ำกล่าวว่าฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซักคิวบัสแอบเข้าไปในห้องนอนของคุณในเวลาใดถ้าไม่ใช่เพราะความมั่นใจเกินเหตุของผู้ชายคนนั้นและพี่ชายไปคุณยืนหยัดมาระยะหนึ่งแล้วและไม่ได้ถูกควบคุมโดยผู้ชายคนนั้นไม่เช่นนั้นซักคิวบัสปีศาจก็ประสบความสำเร็จแล้วเธอกำหมัดของเธออย่างเงียบๆด้วยท่าทางที่ไม่เต็มใจและตำหนิตัวเองบนใบหน้าของเธอ ความลังเลเกิดจากการที่เธอไม่มีความเข้มแข็งในตัวเอง ถ้าเธอแข็งแกร่งพอก็ไม่จำเป็นต้องพาไปมู่ฟานไปซ่อนตัวในห้องใต้ดินนี้ด้วยความลำบากใจ อาศัยพลังธาตุทั้งสี่เพื่อต่อต้านการโจมตีของซักคิวบัส ในช่วงบ่ายเท่านั้นที่เธอตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้ใบมูแฟนทำผิดพลาด แต่เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งในตอนเย็น นี่เป็นความรับผิดชอบของผู้พิทักษ์ของเธอโดยสิ้นเชิง บทที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า มีวิธีอื่น ไปมู่ฟานปลอบโยนอยู่ฉินจู่แล้วถามอย่างสงสัย พี่สาวอยู่ซักคิวบัสนั่นมาจากไหน เธอเป็นสัตว์ประหลาดด้วยเหรอใช่ซักคิวบัสนี่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกปีศาจเช่นกัน แต่เมื่อเทียบกับสัตว์ประหลาดที่คุณเห็นเมื่อบ่ายวันนี้ พี่ไปซักคิวบัสเป็นสัตว์ประหลาดระดับสูง หยูชินซูจัดการรวบรวมตัวเองเข้าด้วยกัน พยักหน้าและพูดว่า พวกมันมีสติปัญญาไม่น้อยไปกว่าพวกเรา และพวกมันเก่งมากในการใช้เสน่ห์ทางจิตวิญญาณและการควบคุมจิตใจเพื่อจับศัตรูของพวกเขา นอกจากนี้อัตราการเติบโตของซักคิวบัสยังเทียบไม่ได้กับมอนสเตอร์ระดับต่ำ ซักคิวบัสยังสามารถพึ่งพาพลังหยางของผู้ชายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นซักคิวบัสนี้จะมุ่งเน้นไปที่คนผิวขาวที่มีพลังหยางระดับสูง คุณพี่ชายเมื่อมองดูเธอมันไม่ใช่วันหรือสองวันแล้วที่เธอจ้องมองมาที่คุณ เหตุผลที่ฉันรอจนถึงตอนนี้อาจเป็นเพราะฉันใช้พลังงานมากเกินไปในการต่อสู้ตอนกลางวันและชุดเกราะของฉันก็เสียหายอย่างหนักด้วย ต้าจิงตัดสินใจพาเจ้าไป ในตอนท้ายน้ำเสียงของเธอเย็นชาไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกพูดไม่ออก ในช่วงครึ่งเดือนสั้นๆนับตั้งแต่เขากลับมาสัตว์ประหลาดสองตัวกำลังจ้องมาที่เขาในเวลาเดียวกัน เป็นไปได้ไหมว่าพลังหยางคุณภาพสูงในร่างกายของเขาน่าดึงดูดมาก แต่เมื่อเขาได้ยินคำบางคำในคำพูดของอยู่ชินซูเขาก็มีแรงบันดาลใจและแสดงสีหน้าครุ่นคิด บางทีเขาก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์เช่นกัน แม้ว่าเขาจะไม่มีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งแต่เขามีหน้าที่ที่สำคัญมากนั่นคือเขาสามารถจัดหาอย่างที่คุณภาพสูงให้กับยูคิวอินจูเพื่อให้ความแข็งแกร่งของเธอสามารถปรับปรุงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ดวงตาของไบมูแฟนก็สว่างขึ้นยูคิวอินจูรู้สึกผิดและสำนึกผิดมาโดยตลอด รู้สึกว่าเขาไม่ได้ปกป้องเขาอย่างดี แต่เขาไม่รู้ว่าในสายตาของไบมูแฟนเขาซึ่งเป็นชายร่างใหญ่ทำได้เพียงซ่อนตัวอยู่ข้างหลังหญิงสาว เฝ้าดูเธอได้รับบาดเจ็บและมีเลือดออกเพื่อป้องกันตัวแท้จริงแล้วคือคนที่โทษตัวเองมากที่สุดและละอายใจที่สุด แต่ไบมูแฟนก็หมดหนทางเช่นกันแน่นอนว่าเขาต้องการที่จะยืนอยู่ต่อหน้ายูคิวอินจูเมื่ออันตรายมาถึงแต่ใครที่ทำให้ชายคนนี้ที่พลิกโลกกลับด้านไม่สามารถฝึกฝนได้ มีเพียงผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้และมีความพิเศษพลัง ด้วยร่างกายที่เล็กของเขาหากซักคิวบัสเข้ามาตบด้วยอุ้งเท้าเบาๆ เขาอาจกลายเป็นเค้กวันเกิดทันทีและถูกตัดออกเป็นหลายชิ้น แน่นอนเป็นไปได้มากกว่าที่คนจะไม่ฆ่าเขา แต่ทำให้เขาหมดสติจากนั้นแบกเขากลับบ้านบนบ่าค่อยๆดึงค่าการใช้งานทั้งหมดของเขาออกมาทีละนิด แต่ตอนนี้ถึงเวลาสำหรับความเป็นลูกผู้ชายของเขาแล้ว ผู้ชายมีหยางฉีอยู่ในร่างกายและเขายังมีหยางฉีที่ก้าวหน้าที่สุดอีกด้วย และร่างกายที่เสริมหยินและหยางของเขาสามารถให้อยู่ฉินจู้ได้รับพลังงานหยางคุณภาพสูงจำนวนมากอย่างต่อเนื่องโดยไม่หมดแรงติดทน ไม่ว่าจะเหมาะสมหรือไม่ที่จะทำเช่นนั้น ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ตอนนี้มันอยู่ที่หัวเลี้ยวหัวต่ออย่างไม่ต้องสงสัย ซักคิวบัสกำลังขวางประตูและโจมตีรูปแบบธาตุทั้งสี่อย่างต่อเนื่อง ใช้พลังงานที่เก็บไว้ในรูปแบบธาตุทั้งสี่ ไม่ช้าก็เร็วมันจะทะลวงผ่านการป้องกันของรูปแบบธาตุทั้งสี่ และรีบเข้ามาสถานะชุดเกราะต่อสู้นั้นช่วยอะไรเธอไม่ได้มาก มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของซักคิวบัสเลย ในเวลานั้นไม่เพียงแต่เขาจะถูกซักคิวบัสคนนั้นพรากไป แต่ชีวิตของหยูฉินซู่ก็จะตกอยู่ในอันตรายด้วย ดังนั้นตอนนี้จึงไม่ใช่คำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ที่ยูคิวอินจูจะดูดซับอย่างกี้แต่ทั้งสองคนจะประสบอุบัติเหตุหากไม่ทำเช่นนั้น นี่เป็นทางรอดทางเดียว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ไปมู่ฝันก็ไม่ลังเลเขาเงยหน้าขึ้นมองอยู่ฉินซู่ที่ยังคงขมวดคิ้วและคิดหาวิธีที่จะทำลายสถานการณ์ และทันใดนั้นก็พูดว่าพี่สาวอยู่ตอนนี้มีอีกวิธีหนึ่งและนั่นคือคุณดูดซับพลังอย่างของข้าปรับปรุงความแข็งแกร่งและทำให้จิตวิญญาณการต่อสู้ของเจ้าเป็นจริง หยูฉินสู้ก้มหน้าลงและครุ่นคิดตอนนี้เธอหมดปัญญาแล้วและเธอไม่มีอะไรทำและซักคิวบัสก็กดเธอทุกย่างก้าวอาศัยการปกป้องจากอาเรสี่องค์ประกอบเพื่อซ่อนตัวนี่เป็นเพียงมาตรการที่เหมาะสมพูดตรงๆก็คือใช้ผ้าคลุมเพื่อปกปิดเธอมันไม่ใช่ทางเลือกสำหรับตัวฉันและไปมู่ฟานที่จะปกป้องตัวเองและทำตัวเหมือนคนขี้ขลาด แต่ตอนนี้เธอได้รับบาดเจ็บชุดเกราะต่อสู้ของเธอก็แทบจะไร้ประโยชน์และเธอไม่สามารถให้พลังเพียงพอแก่เธอในการสร้างวิญญาณการต่อสู้ของเธอได้ชั่วคราวอีกต่อไปและพลังการต่อสู้ของเธอก็ลดลงอย่างมากมิฉะนั้นเธอยังมีโอกาสที่จะต่อสู้กับซักคิวบัส ไปมู่ฟานพูดขึ้นอย่างกระทันหันในเวลานี้เธอรู้สึกแผ่วเบาราวกับว่าเธอได้ยินบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาเธออดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมองไปมู่ฟานด้วยความงุนงงและถามอย่างว่างเปล่าเสี่ยวฟานคุณพูดว่าอะไรนะไปมู่ฟานพูดอย่างอดทนฉันบอกว่าคุณมาเพื่อดูดซับพลังงานอย่างของฉันให้จิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณได้รับการพิสูจน์อย่างสมบูรณ์และบางทีคุณอาจไปต่อได้ไปมู่ฟานเคยมีประสบการณ์มาแล้วครั้งหนึ่งด้วยร่างกายที่เสริมหยินและหยางของเขาครั้งสุดท้ายที่เขามีเพียงหยางฉีคุณภาพปานกลางถึงสูงเขาสามารถดูดซับมันได้นานกว่าห้าชั่วโมงทิ้งพี่สาวคนโตไว้เต็มหนึ่งร้อยวิญญาณการต่อสู้ยี่สิบดวงถูกเปลี่ยนเป็นแก่นแท้ทั้งหมด ดังนั้นเวลานี้พลังหยางของเขาถูกยกระดับให้สูงขึ้น และวิญญาณการต่อสู้ของยูคิวอินจูนั้นยังไม่เกิดขึ้นจริงเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉันเกรงว่าจะใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง ไม่ ครึ่งชั่วโมงไม่จำเป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของยูคิวอินจูสามารถพิสูจน์ได้อย่างสมบูรณ์และความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ชินซูสามารถดูดซับพลังงานหยางของเขาต่อไปเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาสะสมให้ลึกขึ้นและก้าวต่อไปในอาณาจักรนี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าอาณาจักรต่อไปสำหรับนักรบคืออะไร หลังจากที่วิญญาณนักสู้ได้รับการพิสูจน์อย่างสมบูรณ์แล้ว ในตอนแรกเขาไม่ได้ถามน้องสาวทั้งสองของเขาเลย หลังจากที่เขาได้เรียนรู้ว่าเขาซึ่งเป็นผู้ชายไม่สามารถฝึกฝนได้ เขาไม่สนใจในการแบ่งอาณาจักรเหล่านี้ แต่ไม่เป็นไรหากเขาจะไม่รู้อย่างไรก็ตามเขาเข้าใจว่าหยางฉีที่เหนือกว่าของเขาเป็นทรัพยากรการบ่มเพาะอันมีค่ามากสำหรับนักรบจากทุกอาณาจักร ฉันต้องบอกว่าเมื่อยูคิวอินจูได้ยินประโยคนี้หัวใจของเขาก็ขยับไปชั่วขณะ แม้ว่าจะมีพลังเทียบเท่ากับอาณาจักรเซี่ยอันยิ่งใหญ่ ผู้ชายที่มีพลังหยางคุณภาพสูงก็เป็นทรัพยากรที่หายากมาก แม้แต่ตระกูลยูที่อยู่ข้างหลังเธอก็ไม่สามารถใช้วิธีบีบบังคับเพื่อรวมผู้ชายที่มีพลังหยางระดับสูงเข้ากับลูกเล็กๆของตระกูลยูให้พวกเขาดูดซับหยางกี้เพื่อฝึกฝน เจ้าของหยางกี้ที่เหนือกว่าทั้งหมดได้รับการคุ้มครองอย่างเข้มงวดโดยเกรทเซียเอ็มไพร์พวกเขามีสิทธิ์ที่จะรักและรวมกับคนที่พวกเขาชอบได้อย่างอิสระ และไม่มีบุคคลใดหรือกำลังบังคับใดสามารถบังคับให้พวกเขาดูดซับหยางชี่ได้ หลังจากช่วงเวลาอันมืดมนนั้นเมื่อความต้องการทางศีลธรรมของอารยธรรมทั่วโลกเพิ่มขึ้น สถานะของผู้ชายก็ดีขึ้นเช่นกัน แน่นอนว่าที่ใดมีแสงแดดย่อมมีความมืด ยังมีผู้คนและกองกำลังบางส่วนในโลกที่ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของพวกเขา แต่คนเหล่านี้เป็นเพียงส่วนน้อย และเมื่อถูกเปิดเผยพวกเขาจะถูกลงโทษและปราบปราม